สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ วันนี้ก็มีคู่ดวลเดือดมาได้ชมกันอีกแล้วนะครับ คู่แรกเป็นการดวลกันระหว่างเซียนคุมิหมากหงายนะครับ เจอกับเซียนน็อตหมากสีทองนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่า เอา ต่อ2เลยครับ ดูลักษณะตอนนี้เหมือนเซียนคุมิจะเป็นฝ่ายที่ ชิงความได้เปรียบมากกว่านะครับ เอาไงครับหลบมุมดีไหมหลบมุมไปหนึ่งจังหวะครับ เทียมแรกออกแล้ว โอ้เดินมาบังให้พอดีครับเซียนคุมิเหมือนจะใจดี เข้าไหมเข้าครับ โอ้โหเป็นแผนครับ แต่ก็หมากสูสีกันครับ ตอนนี้ หมาก3ตัวเท่ากันมีโอกาสเข้าฮอตเหมือนกัน1ตัว แหลกทิ้งไหมไม่แหลก ยังไงก็เสมออยู่แล้วครับ จะช้าจะเร็ว นอกจากจะเดินพลาด จบเกมครับเกมแรกเสมอกันไปครับถือว่าสุดยอดมากครับ แก้เกมมาได้ เรามาชมเกมที่2คู่นี้กันต่อเลยนะครับ เกมนี้เซียนคุมิหมากง่วมสีส้มนะครับ ส่วนเซียนน็อตหมากสีเงินนะครับ อันนี้เซียนน็อตนะครับคนละคนกับเซียนน็อต61นะครับ เข้า14หรือเปล่าแล้วก็แลกกันไป เดี๋ยวว่าเข้า20ไปกินเลย โอ้เข้า20ครับ ตัดสินใจนานครับว่าจะกินฝั่งไหนก่อน
Hmm.
ครับเซียนนอตจะหมดเวลาแล้วครับเหลือ4วิเดินทันหรือเปล่า โอ้ยากครับงานนี้เซียนคุมิได้เปรียบกว่าเยอะครับเวลาเหลือ 40-50 นาทีเลยเอ้ย 40-50 วิพูดผิดนะ โอ้โหโดนต่อ กิน2มาแบบนี้โอกาสชนะสูงนะครับก็กดยอมไปแล้วนะครับเป็นเซียนคุมินะครับเป็นฝ่ายชนะในเกมที่2นะครับ เรามาชมอีกเกมของคู่นี้เกมต่อไปคู่ต่อไปกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นการดวลกันระหว่างเซียนออนนะครับหมากความสีส้ม เจอกับท่านจอมโจรอีกแล้วนะครับหมากหงาย บางคนถามว่าทำไมแกไม่ใช้ หมากฮอตแบบสวยๆแบบ limited อะไรว่างั้นโอ้โดน3ครับ นี่ไม่ทราบเหตุผลของแกนะครับน่าจะประหยัดอดออมนะครับ นี่ครับเดินมาเลยลุย เหมือนจะกินง่ายครับงานนี้ ยอมครับเกมแรกเป็น ท่านจอมโจรนะครับเป็นฝ่ายชนะไปมาชมเกมที่2กันต่อ เกมนี้ท่านเซียนออนหมักหงายนะครับส่วนท่านจอมโจรหมักงวม เกมนี้ใช้แผนแรกมาเรื่อยๆครับ น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดว่างั้น แลกมาก็แลกกลับครับ หมาก3ตัวเท่ากันดูว่าปลายกับดานจะแก้เกมยังไง ครับตอนนี้เหมือนเซียนออนจะ ได้เปรียบแล้วครับมีโอกาสเข้าฮอตก่อน 1-9 นะครับ เลือกฝั่งผิดหรือเปล่าครับ อันจอมโจรก็ไม่รีบครับจะเอาอีกตัวมาเข้าด้วย ทำไมอ๋อจับกินไม่ได้นะ เอาครับ จะเสมอได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องระวังดีๆครับปลายกระดาน โอ้โห โดนสับขาหลอกครับให้แลกครับ สุดท้ายโดน2จบเกมนะครับ นี่ครับ ช่วงปลายกระดานนะครับ ต้องคิดให้รอบคอบนิดนึงนะครับ เป็นท่านจอมโจรชนะไป 2 เกมรวดนะครับ นี่ก็เจอกับท่านเซียนแพทนะครับ ท่านเซียนแพทหมากงาย ต้องระวังให้ดีนะครับ แกพลาดยากมากครับ ส่วนมากจะหลอก เหมือนว่าเดินพลาดอะไรเงี้ย สุดท้ายเราจะเกมซะเองนะครับ
Hmm.
เหตุผลที่ผมเอาของแกมาให้ชมบ่อยก็เพราะว่าหลายคนเรียกร้องกันเข้ามานะครับ ก็อยากเอาอันดับต้นๆมาให้ชมว่างั้นก็มีแค่ไม่กี่คนครับ ที่อยู่ ติดท็อป 10 นะครับ ส่วนมากแกก็ครองไปละ 4-5 ID ออกไปเอามาเหมือนจะหมดทางเดินนะครับ เซียนแพท เดินไปฝั่งไหนก็โดน เดินให้กินหมายเลข
Hmm.
16 นะครับ ที่จะพอมีทางออกได้นิดหน่อย คิดไม่ออกครับ ยอมไป ขอปล่อยเวลาหมดไปนะครับ เรามาชมเกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ครับ แล้วก็เป็นเกมคู่สุดท้ายนะครับ โอ้ผู้เข้าชมหลั่งไหลกันเข้ามาเรื่อยๆครับ 4 คนแล้ว เรตติ้งก็ชูดจริงๆครับ ถ้าแกได้ลงสนามประลองมีผู้เข้าชมตลอด เหมือนจะหมดทางเดินอีกแล้วครับเซียนแพท นี่ครับผู้เข้าชมก็เข้ามาทยอยมาเยอะเรื่อยๆครับแกคงเขิน เดินไม่เป็นก้าวแล้ว ไม่มีทางเดินจริงๆครับเดินไปฝั่งไหนก็โดน อย่าให้กิน19น่าจะเดินได้อีกเล็กน้อย โอ้โหปล่อยเวลาหมดครับน้ำใจนักกีฬาสปิริตคือสิ่งสำคัญที่จะให้เกมนี้อยู่ต่อไปได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ